สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำกันแล้วนะคะ วันนี้เราไปเรียนกันเลยค่ะ คำควบกล้ำนะคะจะมีหลายประเภท เรามาเรียนวันนี้ก็คือคำควบแท้ค่ะ คำควบแท้จะมีอะไรบ้าง เราไปลองอ่านกันเลยนะคะ ค่ะคำควบแท้จะประกอบไปด้วยพยัญชนะ2ตัวนะคะ ประกอบไปด้วยพยัญชนะตัวหน้าจะเป็นกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาหอผึ้งพอพาน และจะมีพยัญชนะตัวหลังมี3ตัวค่ะ ประกอบไปด้วยรอเรือลอลิง และวอแหวนนะคะ อย่างเช่นกอไก่รอเรือเอามาใส่กันกอไก่ลอลิงกอไก่วอแหวนขอไข่รอเรือคอควายลอลิงคอควายวอแหวนตอเต่ารอเรือไปจนถึงพอพานวอแหวนนะคะ แล้วเรามาฝึก อ่านคำควบแท้กันนะคะ คำควบแท้การอ่านคำควบแท้จะอ่าน2ตัวหน้าพร้อมกันนะคะ อ่าน2ตัวหน้าพร้อมกันคำว่าเรียกว่าควบแท้ มาไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ดูตัวแรกนะคะ เช่นคำว่ากราบพระ สังเกตว่ากราบกรอใช่ไหมคะ ครูจะอ่านควบกันระหว่างกอไก่กับรอเรือ กราบพระพอพานรอเรือก็ควบกัน ก็กลายเป็นกราบพระ เด็กๆพากันอ่านเลยนะคะ ครุขระ ครอบครัว ตรากตรำ ปรับปรุง พร้อมเพรียง กลมเกลียว เป่าขลุ่ย แคล้วคลาด นะคะ อันนี้เขาอ่านควบกันเลย คำไหนที่เป็นอักษรควบ เขาจะอ่านควบกันไปพร้อมๆกัน ไปอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ปลอดโปร่ง หลีผลาม พลาดพลั้ง กว้างขวาง กวัดแกว่ง ขวักไขว่ ขวานขวาย ควายขวิด เคว้งคว้าง การอ่าน ความควบกล้ำ นักเรียนจะต้องฝึกอ่านบ่อยๆ ควบแท้อ่านไม่ยากเลยนะคะ อ่านควบกันตัวแรกกับตัวที่สองอ่านควบไปพร้อมๆกัน เราจะถือว่าเป็นคำควบแท้ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ